ศูนย์มาเว้าเรื่องนี้เห็นหนังสือออกมาแล้ว ปรี๊ดแตกแฮง บ่ไหว ไผสิทนกะทน ฉันบ่ทนแล้วรอบนี้ ฝากถึงกรมปศุสัตว์ สูมีเงินเดือนสิแตก อย่าให้เว้าคักหลาย คนทำมาหาเช้ากินค่ำ ขับรถงัว แล่นรถงัว ห้าม ห้าม หาพ่อหาแม่มึงยังห้ามอิหยังนักหนาแท้ ฮะ ขยายเวลามานี่เดือนที่ 3 แล้ว มึงเฮ็ดหยังดีขึ้นบ่ วัคซีนมีฉีดบ่ วัคซีนงัวควายนั่น คืออ้างนั่นอ้างนี่ว่ายังมีโรคระบาดแท้ ซุมซาดหมา ซุมลูกหมาเอ้ย สมบัติตายเบิดฝังโคตรเหง้ามันน่ะเนาะ มีบ่ผู้ใดได้เงินเยียวยาจากโรคลัมปีสกินงัว มีบ่ ซุมลูกอีห่าอัปปีนั่น ขยายเวลา งัวควายบ่มีภูมิคุ้มกัน ยังพบการระบาด พบการระบาดมึงก็เปียงบ่เอาวัคซีนมาฉีดให้ไทบ้าน ฉีดให้งัวให้ควาย ซุมเปรตสู สูที่ขยายอีหยังเวลานักหนา โคตรพ่อโคตรแม่สูแท้ ว่าแล้วกูสูน ความยากลำบากของคนอาชีพนายฮ้อยรถขนงัว เขาลำบากเขายากส่ำใด แต่พ้อด่านตำรวจก็บ่แฮงแล้ว ยังสิได้หลบด่านปศุสัตว์อีกอยู่ ซุมเปรต ซุมอัปรี สูนคักแล้วมื้อนี้ ถ้าระยะเวลามา 2 เดือน 3 เดือน 9 กันยา เบิดเวลาขยายโอกาส มื้อนี้ 10 กันยาออกหนังสือคำสั่งมาอีก สมบัติตายซั่วฟากหมาลูกอีห่าเอ้ย ลูกอีเย็ดแตกเอ้ยหือ ข่อยสูนพี่น้อง สูนอีหลีเรื่องนี่ ฉันสิแล่นขนงัว ฉันพ้อกรมปศุสัตว์ ฉันสิไลฟ์สดด่าพร้อม อ้างนั่นอ้างนี่ อ้างว่าโรคระบาดยังมี งัวควายบ่ได้รับภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันโคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่นำเข้ามาฉีด มึงให้เขาฉีดจังได๋ ฉีดข้าวต้มหม้อยารักษาสมุนไพรน่ะบ่ ลูกหมา โมโหคัก ขนเลยพี่น้อง เขาพากันขนเลย ลัมปีสกินสกินขนไปเลย ให้มันขนมันระบาดเบิดประเทศพุ้น ซุมสัตว์ซั่วนี่ มีมาทำไมกรมปศุสัตว์น่ะ มีทำไม ออกมาเบิ่งไทบ้านไทเมืองเขาบ่ ปากเท้าเปื่อยติ ปลายฝนต้นหนาวตุลา สูออกมาฉีดไป ซุมหมา ซุมสัตว์ซั่ว สูออกมาฉีดไป ปากเท้าเปื่อยนี่ ปลายฝนต้นหนาวนี่ ฮะ สูออกมาไป มีไปวัคซีนปากเท้าเปื่อยนั่น มีไป ไทยเอ ไทยบี มีไป ลัมปีสกินกันยากเพราะแฮงแล้ว ซุมสัตว์ กรมปศุสัตว์ บ่แม่นสัตว์ต่อเต่าว่าแหวนกะลั่นเด้พี่น้อง สัตว์สออัดสัตว์นี่ สอเสือ ไม่หันสอเสือนี่ กรมปศุสัตว์ ซุมสัตว์ ศูนย์ น่าโมโหขยายเวลาขยายโคตรพ่อโคตรแม่ยังคักกระดอกกระเดียแท้ แช่ไปเลยแช่ไปมันหูจักคุณ เขาหากินลำบากยากเพราะแห้งแม่แก้ไขปัญหาบ่ตรงจุดแม่ มันแก้ไขโคตรพ่อโคตรแม่ยังมันห้ามคนย้ายหยัง มึงห้ามกูคนว่ามึงห้ามแมงบ้านห้ามยุ่งบินได้อยู่บ่ มันบ่เบิดดอกละปีสกินมันสิอยู่นะมึงไปสิคือโควิดนี่ซุ่มหมารัฐบาล บริหารซัวๆนี่ มันเป็นตาสูนี่หลีได้พี่น้องเอ้ยหากินก็ลำบากแล้ว ยังสิมาปิดกั้นการหากินเขาอยู่ตลาดบ่เปิดตลาดงัวเขาเปิดบ่ได้เขาฆ่าโควิดสูไก่มุกกูขายทั้งเฟซทั้งไลน์แน่ สูกะยาสิโพสิโพหลายซุ้มสันดาน สูมีเงินเดือนสิแตกลูกหมา สูมีเงินเดือนสิแตก มุตูเนี่ยมันบ่มีเงินเดือนมุกูหาจังได้ มุกูแล่นทรงงัวมุกูจังได้เห็นใจมุกูแน่ชีวิตได้ห้อยนั่น สมสารซัว ซัวฝากหมางัวควายไว้พุ่มคุ้มกันยังเกิดการระบาดกฎหมายขอนั้นขอนี้ออกมาใส่เฮ้ยวัคซีนเดี๋ยวมาหามาฉีดทุกอีหาจันไล่เอ้ยฮือ ที่แตกตั้งงบประมาณนอนที่แตกนั่งอยู่โต๊ะซื้อมาลงเวลาที่แตกตั้งเงินเดือน ปากเท่าเปียอะไรระบาดปิดต่ออีกฮอดปีนาคุณไม่ได้เปิดได้แล่นไปใช้ดอกงัว กูศูนย์ นี่ปลายฝนต้นหนาวตุลานี่ FMD นี่สูมีวัคซีนไป ฮะ สูมีไปวัคซีนนั่น สูมีไปสูออกมาฉีดในไทยบ้านไปซุ้มหนาหมา ซุ้มซาดหมา สูมีไปวัคซีนฮะ อีห่าหนังหี ศูนย์พี่น้องคอยเจอกรมบริษัทจับคอยยุ่ใส่ไล่สดฉันจะด่าด้วย ฉันไม่ไว้หน้าแล้วเป็นยังไงก็เป็นจะจับฉันจะ อะไรก็จับเลยไม่กลัว เบาซื่อๆซะ หนทางเที่ยวสิได้แหมขายงัวคือขายออนไลน์แหม ยังมาหามขนย้ายเขาถ่ามาหอด2 เดือนกูดีใจว่ามื้ออื่นวันที่10สิบ่มีหนังสือออกมาเสขนย้ายได้ยังเสรีตลาดงัวสิได้เปิดมาตรการโควิดมึงเปียกว่าไปร่วมกันนะกระทรวงสาธารณสุขฮะ มันคือว่าไปร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุข มาตรการนี้สิเปิดได้บ่มันคือบ่ไปเฮ็ด เขาจะกักตัวคนจังไดตรวจคนไข้วัดอุณหภูมิจังได ให้ไทยบ้านเคลื่อนใหญ่เขามีอยู่มีกินตีแต่โควิดเขาก็ยากลำบากมาแห้งแล้วซุ่มซัว จะเป็นสุบมีสมองลูกหมา เอียดแตกกูศูนย์ จะเป็นนั่นตายบ่ทุบเท่าๆที่ทิวบริหารบ่เป็นนั่น วัคซีนกับบ่มีสิมาฉีดห้ามอยู่หันมึงห้ามลงไปฮอดปี70คือบักประยุทธ์บอกมึงพูดว่าประเทศไทยจะหมดหนี้น่ะ มึงห้ามลงไป อีห่านนานเนาะแตกเอ้ยกูศูนย์ ไปหามาฉีดซะก่อนปากเจ้าเปียนั่น ไปหามา ออกมาฉีดออกมาบริการไทบ้านอย่าอยู่ที่แตกเงินเดือนซื่อๆยามไทบ้านเขาบอกว่าเบิ่งงัวเจ็บงัวป่วยก็เอาตั้งเงิน ออกมาเบิ่งบ่เคยออกมาสนใจบ่มีมาที่แตกจากกรมปศุสัตว์ มีอะไรอย่างส่งเสริมสุปจัดประกวดจักเทียบ่งัว ฮะ งัวควายสุจัดประกวดจักเทียบ่กูถามสุดู 3-4 ปีขึ้นหลังมานี่ สุจัดบ่ ลูกผสมไทบ้านให้เอาไปประกวดสุมีบ่สุคือบ่กระตุ้นไทบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคันว่าสุเฮ็ดหน้าที่กรมปศุสัตว์นั่นซุ้มเป็ด ซัวฟากหมาลูกอีห่าเว้ยกูสูน อยากเห็นหน้าบักมันออกคำสั่งเด้ เคยบริหารอีหยังแก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดบ่ถามดู ฮะ ถามดูแก้ปัญหาอีหยังให้มันตรงจุดบ่ ออกคำสั่งมามีแต่ตัวหนังสือออกมาล่ารายชื่อวัคซีนจะฉีดวัวซัมปี้สกินมีบ่มีหมาตัวไหนได้ฉีดบ่ ฮะ เขานำเขาวัคซีนมากกับว่าวัคซีนเทียน ซุปอีหนาเนาะแตกจะแม่นกูบ่ย่านผู้ใดคักซะ จะแม่นกูสิสู้คักซะรอบนี่ เฮ้จะแม่นกูสิสู้คักซะ มันเบิดความอดทนแล้วคนนั่นแต่โควิดก็หากินลำบากว่าแห้งแล้วคือบ่เห็นใจกันแน่ ยังสิจับสิปรับกันอยู่อาชีพนายฮ้อยได้กูบ่ได้ค้ายาบ้า งัวกูกระซื้อกูเอาเงินกูซื้อกูจะเอาขึ้นรถ กูบ่ได้เฮ็ดของผิดกฎหมายเดี๋ยวนี้ฮอกว่าเป็นรถแก้ผักย่านตะเนา พอดีหลายก่อนเฮ้ยจะเสียเบ้า รถแกงัวซุมื้อนี่ห่อผ่าเต้นสามสั้นที่สั้นผ่าสะแลนคุ้มว่าสัตว์ย่านเขาเห็นย่านเขาน้ำจับ ซุ่มหน้าเนาะแตกเอ้ยจะเป็นกูสูนก็กูชิไล่สดอีกมื้อนี้ เอาให้มันคดมันตายไปข้างนึงไปเลยเป๊กบ่เห็นใจนายฮ้อยแท้ เป๊กบ่เห็นใจคนหาเช้ากินค่ำแท้ แม่นล่ะเจ้าของมีเงินเดือนสิแตก นอนอยู่ซื่อๆก็ได้เงินเดือนซุ่มเป็ด ผู้เขาบ่มีเงินเดือนเขาสิกินสิอยู่จังไดคือบ่คิดแน่ ฮะ มึงคือบ่คิดแน่ มึงคือบ่คิดแน่ซุ่มหน้าหมา อยู่สิแตกเงินเดือนซื่อๆมึงคือบ่คิดแน่ ฮะ ศูนย์พี่น้องศูนย์ศูนย์อีหลีเว้าซื่อๆซะศูนย์คักอีหลี ขยายเวลาอีหยังนักหนาถามดู เห็นหน้าข่อยบ่เห็นหน้ากูบ่นี่กูจอดรถนั่นเห็นหน้ากูบ่บัดนี้เออขยายเวลาอีหยังนักหนาถามดู คุณกรมปศุสัตว์คะขยายเวลานักหนา ฮะ มันอยู่ใสมันระบาดอยู่ใสคือบ่ไปรักษาคือบ่ไปคุ้มโรคมองหัน มึงออกกฎหมายมาเบิดประเทศ ฮะ มึงออกเบิดกฎหมายมาเบิดประเทศเขาสิตายเบิดแล้วซุ่มในห้อยงัวนั่นกูละคนซื้องัวขุนไปที่ใบเต็มคอกที่ขายกับบ่ได้ขายที่ส่งออกนอกประเทศกับบ่ได้ส่ง เกียร์หัวหางแต่ละมือเบิดท้อใด หาหญ้าจนเมียแล้ว เขาบ่ได้ขาย ตลาดงัวก็เปิดบ่ได้กับพ่อแห้งแล้วสูไก่กูขาย ในออนไลน์ออนหยังแน่สุกยาสิโพสิโพหลาย ซุมมีเงินเดือนซุมมีเงินเดือนเงินดาว ซุมเป็ด มึงไปหามาสีให้มันครบเบิดทุกโตงัวในประเทศไทยมียักโตนั่นวัคซีนนั่นโรคนี้ระบาดใหม่อุบัติใหม่อุบัติใหม่แล้วมึงทำไมไม่เตรียมตัวรับมือ มึงก็ฮู้ว่าอยู่อินเดียก็เกิดมาแล้ว ออสเตรเลียก็เกิดมาแล้วมึงก็ฮู้ มึงคือว่าเตรียมตัวเตรียมการมันยากแล้วกี่วัคซีนสั่งมาแล้วก็เข้ามานี่คันบ่ค่าผลประโยชน์ศูนย์นั่น ซุ่มนอแตก เฮ้ยจะเป็นเหลียใจเด้เนาะ จะเป็นศูนย์เด้เนาะ เขาเป็นจนเศร้าเขารักษาจนเศร้าเบิด lumpy skin นั่นมันบ่มีมันเบิด lumpy skin มันเริ่มจางหายแล้วโรคสิไปต่อมาคือปากเท้าเปื่อยนี่ Foot and Mouth Disease นี่ปากเท้าเปื่อยสิมามึงมีวัคซีนไปซุ่มกรมปศุสัตว์มึงมีไปวัคซีนมึงเห็นหัวอกเจ้าบ้านบ่มึงเห็นไทยบ้านไห้บ่งวดตายย้อน lumpy skin มึงเห็นบ่ ฮะ lumpy skin ตายนะมึงเห็นบ่ไทยบ้านเขาไห้เขาได้ฝังงัวนั่น ฮะ ซุ่มหนาเนาะแตกเฮ้ยเย็ดแม่มึงนี่ ศูนย์พี่น้องมันบ่ คอยเจอเยอะก็จะฉะตรงนั้นเลยมาซื้อๆซะ เมื่ออื่นฉันจะไปส่งอยู่อุดรงัวเจอชัดฉะเลยฉันไม่กลัว บอกว่าไว้กูนี่กูจะเอางัวกูรถยางจูงเอากูไม่ได้ขนย้ายกูจูงเอานี่ มันนี่อย่างนักหนามันหามอย่างนักหนาเจ้าของมีเงินเดือนกินเจ้าของไม่เห็นใจไทยบ้านประชาชนบ่ถามแน่ ลำบากยากสิตายไม่หากินยุคนี่แหม่ เว้ย หาฝังแม่มเอ้ยแม่กูฉุน บ่มีความสีเบาพี่น้องมัน โอ้ย งวดรถเอ่ยผู้ละคนออกรถงัวขั้นใหม่ๆออกรถกระบะตอนเดียวออกหกล้อละออกเอียงอันนั้นอันนี้ล่ะ ไฟแนนซ์มัน ขยายเวลาให้มึงไหมไม่ขยาย สิ้นเดือนมาท่วงถามอย่างเดียวงวดรถงวดนั่นงวดนี่หาละคนผ่อนบ้านหาละคนผ่อนนั่นผ่อนนี่ทุกคนมีรายรับหมดมีรายจ่ายหมด แต่ว่าพวกคุณมีเงินเดือนไง แม่นบอ สูมีเงินเดือนสูเฮ็ดจังไดก็ได้ สูบ่ออกมาสีดงวดจากตัวสูก็ได้เงินเดือนสูนั่นสูเคยมาแนะนำไทบ้านบ่รับปีสกินมาสูเคยมาเบิ่งมาดูแลบ่กูถามแน่ มีว่าทำไมกรมปศุสัตว์ถ้าไม่ส่งเสริมเกษตรกรถ้าไม่ออกมาดูแลนะมีทำไม งานประกวดเคยจัดบ่ ฮะ งานประกวดเคยจัดบ่ งัวบราห์มันบราซิลนี่เคยบ่ งานประกวดควายนี่เคยบ่ มีบ่ มีหาลังจังหวัด มีหาลังหม่อง เท่านั้น สิแตกงบประมาณเบิด เงินก็บ่มีสิมาจากงานประกวด กะสูจัดประกวดทุกปีทุกปี จัดทุกเดือนแฮ่งดี ไทบ้านเฮาก็สิกระตุ้นขึ้นบัดนี้ อยากเลี้ยงงัวล่ะ งัวในประเทศก็สิกลับมาบูมบัดนี้ มันบ่มีอาชีพอันเกี่ยวกับสัตว์นี่ มีงัวนี่แหละ มันได้เงินหลาย เพราะว่าหยัง มันกินแต่หญ้ากับเฟียง มันบ่ได้กินหัวอาหาร กินห้ำ กินอีหยัง คือหมู คือเป็ด คือไก่ ส่งเสริมไทบ้านได้แหม ฉันย้านมีม็อบนายฮ้อยรวมตัว ถ้าเขารวมตัวอยู่เนี่ย ฉันจะไปเลย รถฉันมีสองคัน ฉันจะออกไปทั้งสองคันเลย กูสิแก้ขี่ไปเต็ม กูสิบ่ล้าง กูสิไปสะออกจากบ้าน อุ้ย หน้าโมโห สูนอีหลีได้พี่น้อง สูนอีหลีรอบนี้ บอกซื่อๆ ซะ มันเกินไปแล้ว เฮ็ดอีหยังมันเบิ่งสถานการณ์ มันเคยลงมาเบิ่งบ่ ซุมออกหนังสือคำสั่งน่ะ เคยลงมาเบิ่งพื้นที่บ่ว่าเป็นจังได ว่างัวเจ็บ งัวป่วย งัวตายเท่าใด เขาได้เงินเยียวยาจากสูไป ซุมเขางัวตายน่ะ ซุมเปรต ไอ้สัตว์ ไอ้กรมปศุสัตว์ เขาได้ไป เงินงัวเขาตาย สูเยียวยาเขาจักบาท สูว่าสูจ่ายมา สูว่าสมมุติ สมมาละมุด สมมุติ สูจ่ายมา 10,000 มาฮอดมือไทบ้านนี่ มันเหลือพอหมื่นบ่เงินนี่ กูถามแหน่ มาฮอดมือไทบ้านนี่ มันเหลือพอหมื่นบ่ สูกินไปเท่าไหร่อีก ซุมทางในอีกบัดนี้ เนี่ย กินต่อต่อต่อกันลงมาเนี่ย เหลือจักบาทบัดนี้เงิน นี่บ่เหลือ 2,000 หนึ่งติ 2,000 เฮ็ดหยังได้ งัวโตบักใหญ่ตายนี่ เอา เอ้ย จะแม่นกูสูนซุมหน้านอแตก เอ้ย อย่าเห็นบอกออกคำสั่งดิ พี่น้องชาวงัวชาวควายเฮาอย่าไปย้าน ขนไปเลย แต่อีแม่มาอีไหนสินี่ ขนไปเลย อย่าไปย้าน มันเอาแต่กฎหมายมาใส่กับเฮาน่ะ ซุมนี่ เอาแต่กฎหมายมาใส่กับเฮา บีบคั้นเฮา บีบ กูบ่แม่นสมพักเสียนเด้อ อย่ามาบีบกูหลาย อย่ามาคั้นกูหลายเด้อ 3 เดือนงัวน้อยตาย 6,000 ทันได้อยู่ <laughs> เงิน 6,000 เฮาขับรถทั่วสิได้มิก มาสิจ่ายเฮาบ่ มึงว่าน่ะน่ะ งัวตายจักโต ลัมปีสกินรอบนี่ มีแต่เอาคำนี้มาอ้าง มันเป็นโรคอุบัติใหม่ครับ บักอธิบดีกรมปศุสัตว์นั่น อุบัติใหม่พอมึงติ ก็เห็นอยู่ว่าเขาเกิดอยู่อินเดีย อีหยังเขาก็เกิด เป็นหยังคือบ่เตรียมโตเตรียมการ ฮะ คือบ่เตรียมโต นี่ไปหามาฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยน่ะ ไปหามา ไปหามาฉีดปลายฝนต้นหนาวนี่ ตุลานี่ พฤศจิกานี่ ฮะ อีพ่อกะเบิดไป 7,000 รักษางัว ยางัวน่ะแพง ฉันบอกเลย มันน่าโมโห มันบ่เห็นใจเฮา มันมีแต่สิเอาปองของมัน มันสิห้ามขนย้ายอย่างนักหนา ผู้ใดเขาสิซื้องัวป่วยงัวเจ็บกูถามมึงแน่ ผู้ใดเขาสิซื้องัวตุ่มอักลากมีแตกหนอนแตกนี่ไผเขาสิซื้อ เขาก็ย้านไปแปลงงัวอยู่คอกเขา มีสมองคิดแน่ ซุมสันดาน เป็นเบิดบ้าน ภาคอีสานนี่เป็นหม่องแรกเลย อำเภอร้อยเอ็ดนั่น ร้อยเอ็ดน่ะเป็นหม่องแรก คือบ่คุมหม่องหั้นน่ะมันอยู่ หือ ผู้ใดเขาเดียแต่เขานายสุหลายเด้ มันมีไว้เฮ็ดหยังกรมปศุสัตว์นี่ กูถามแน่ มีไว้แดกภาษีแดกเงินเดือนนี่บ่ แดกภาษีประชาชนนี่บ่ ฮะ เฮ้ย แจกว่าซั่น แจกน้ำยา เฮียนละทอตะปีแตดนี่ มาพ่นยุงเด้อว่าซั่น สิพ่นใช้หยังล่ะ คือบ่ซื้อมาแจกเคียงพ่นควัน เคียง 500-600 น่ะ สูคือบ่สั่งมาแจกไทบ้าน ให้เขาพ่นแต่ที่แรกพุ้น มันก็คุ้มอยู่ตัว แต่มันระบาดที่แรกผมคือบอกห้ามขนย้าย เพื่อให้เขาแล่นแตกตึมๆอยู่ จนเขาขนงัวไปหั้นไปนี่ จนเบิดยากเบิดประเทศ บัดที่แรกคือบ่ห้าม มาห้ามคนพ่อมึงหยังยามมันโรคมันเกิดแล้ว มันห้ามบ่ได้แล้ว ก็ต้องแก้ไขมันตรงจุด ซุมบ่ทันเป็นก็หาวัคซีน นำเข้าวัคซีนมาฉีด บ่แม่นสิมาห้ามแต่อยู่สิห้ามอยู่ สิแตกหยัง ขี้สิกี้ก็บ่มี หมากินบ่แล้วขี้ บ่มีฮอดขี้สิกี้ ซุมเป็ด ขายดีคักว่าหั่น เพจขายเครื่องพ่นยุงนั่น ผู้ใดก็ซื้อ ผู้ใดก็ซื้อ สวน ทั้งบ่ตายเบิดหั่นแน่เนาะ แม่งกูพ้ออยู่แล้วกูสิ เฮ้ย กูพ้อวะ โมโหพี่น้อง สูนอีหลี เขาสิทนไปจังซี่ตลอดบ่ หมู่ข่อยถามหมู่เจ้าแน่ เขาสิให้เขาออกคำสั่ง ให้เฮาต้องตัดทางทำมาหากินเฮาอยู่จังซี่บ่ ฮะ มีไว้เรียไล่ตามไล่ทาง แล้วสิดึกขี้ใส่หน้ามันบัดนี้ เฮ้อ นอกจากไม่ส่งเสริมและยังปิดกั้นการทำมาหากินของเกษตรกรประชาชน พวกกรมปศุสัตว์ กูก็ดีใจว่ามื้อนี้วันที่ 10 สิมีคำสั่งออกมาให้ขนย้ายได้ทั่วประเทศ ยังบ่มี ยังมีคำสั่งมาว่า อีหยังล่ะ ฉันสิเปิดอ่าน เบิ่งพี่น้อง เขาสิอ่านสู่ฟังเด้อ เขามีคำสั่ง ตามหนังสือ บ่เห็นหุง ตามหนังสือกรมปศุสัตว์ด่วนที่สุด กส 10 ลงวันที่ 11 พฤษภา 59 เรื่องมาตรการควบคุม บัดทีนี้มันก็อันเว้าหัวข้อเนาะ เนื่องจากสถานการณ์ของโรคลัมปีสกินในปัจจุบัน ยังพบการระบาดของโรคในพื้นที่หลายจังหวัด และจะทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้น จากการเคลื่อนย้ายสัตว์จากตลาดนัดค้าสัตว์ ประกอบกับโคกระบือส่วนใหญ่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้การควบคุมป้องกันโรคลัมปีสกิน ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ กรมปศุสัตว์จึงขอขยายระยะเวลาตามมาตรการควบคุมโรคลัมปีสกิน ข้อที่ 2.3.1 การดำเนินการของตลาดนัดค้าสัตว์กรณีจังหวัดที่เกิดโรคและจังหวัดที่อยู่ในรัศมี 50 กิโลเมตรจากจุดเกิดโรค ปศุสัตว์จังหวัดขอความร่วมมือ งดการขนย้ายสัตว์จากตลาดนัดค้า ศูนย์ ศูนย์อีหลี ขยายเวลาว่ามีการเคลื่อนย้ายจากตลาดนัดค้าสัตว์ ตลาดงัวอยู่ไสเปิด ตอนนี้ฉันถามเนี่ย ตลาดงัวอยู่ไสหม่องใดมันเปิด มันเปิดบ่ได้ มันคาโควิด มันคาโรคคน ออกหนังสือมากะเบิ่งมีตาแน่ มีสมองแน่ ซุมเย็ดแตดสู มีสมองมีตาแน่ ออกหนังสือคำสั่งมาน่ะนะ งดเคลื่อนย้ายจากตลาดนัดค้าสัตว์ มันบ่มีหม่องตลาดหม่องใดเปิดดอกเดี๋ยวนี้นะ เขาก็เริ่มสิเปิด แต่ว่าสูมาเฮ็ดอันหนังสือออกมาจั่งซี้แล้วเขาสิเปิดได้บ่ ซุมตลาดนัดนั่น เป็นหยังคือบ่ร่วมมือจับกันกับอันกระทรวงสาธารณสุข สิเฮ็ดไปจั่งใด ฮะ ตลาดงัวคนนี่ให้กระทรวงสาธารณสุข เจ้าของกรมปศุสัตว์ทางสัตว์นี่ เจ้าของคือบ่เฮ็ด คือบ่คิด คือบ่อ่านไปแน่ คือนั่งสิแตกเงินเดือนอยู่เทิงเก้าอี้คักแท้ ฮะ ถามแน่ ไผสิทนกะทน ไผสิห้าม ไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง ฉันบ่ทนแล้ว ฉันจะขน ฉันจะย้าย เจอคือไลฟ์สด พูดคุยกันเลย คุยกันดีๆไม่ได้ ไลฟ์สดพูดเลย เฮาหาเช้ากินค่ำแหมพี่น้อง สิเฮาทนไปจั่งซี้บ่ โควิดมันก็ลำบากบ่แฮงหรอแหม บ่ว่าบ่ลำบากเด้ ทุกอาชีพน่ะ ลำบากกระทบหมด จังก็นายฮ้อย จังก็อาชีพงัวคืออาชีพหยัง ศิลปิน ศิลปินแฮงแต่เลโตนเพิ่น อันนี้ก็ว่าโรคคนแม่นบ่ โรคคนเฮาก็เข้าใจอยู่ ว่ามันออกวงกว้าง การแสดงคนตายกับสัตว์ตายมันบ่คือกันเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ <coughs> สัตว์ตายเขาบ่ได้แก่เข้าหาคือคนตายเด้ แม่นบ่ แก้ไขมันบ่ตรงจุด มันก็สิเป็นจั่งซี้ไปเรื่อยๆ นี่ 9 ทัน 9 ตุลา 10 ตุลา มันก็สิออกอีก มันก็สิเป็นจั่งซี้ไปเรื่อยๆ นอกจากว่ามันสิมีผลประโยชน์ นี่ล่ะพี่น้อง จุด บ่อยากเว้า เว้ากะสูนซื่อๆ เว้าให้คนบ่มีสมองเนาะ เว้าให้ซุมเย็ดแตด ซุม เฮ้ย ซุมสัตว์ เย้ย สูน เฮ้ย สู้ต่อไปพี่น้อง ซาวงัวนายฮ้อย บรรดารถขนงัวทั้งหลาย เกษตรกรผู้เลี้ยงงัว เขาบ่มาดูแล เขามาเบิ่งงัวมาแยง ก็ดูแลเอาต่อเอาเอง เฮ็ดเอาเองเบิดก็ได้ดอก อย่าไปง้อไปงึดมัน จั่งซั่นล่ะพี่น้อง สู้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ สู้ค่ะ บ๊ายบาย ไปกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว